านไป1อาทิตย์ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะชีวิตเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แต่ชีวิตคนลิขิตได้ถูกไหมครับ ผมเคยเขียนไว้ใน Instagram บอกไว้ว่าถ้าเราเดินตามรอยเท้าคนอื่นเนี่ยอย่างมากก็แค่เหมือน คือผมเนี่ยมักจะโพสต์ลงไปใน Facebook ใน Instagram และในแฟนเพจผมจะเป็นข้อความที่ผมคิดเองนะครับ เป็นเรื่องที่เฮ้ยเราประสบมาเราก็ลงความคิดเห็นไป เพราะชีวิตคนเนี่ยสามารถขีดเส้นดำเนินชีวิตของเราได้ เราเคยฟังเพลงคนอื่นมาไพเราะถึงเวลาแต่งเพลงเป็นของตัวเองได้แล้วครับ จริงไหม และหนึ่งในนั้นก็คืองานขายที่สามารถลิขิตชีวิตคนได้ เรื่องเพื่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเขาเรียกว่า network ของชีวิต network คือตาข่ายอะผมไปเรียนปริญญาโทมาเนี่ยบอกตรงครับ ความรู้ก็ได้พอสมควร แต่ว่าได้ไม่เต็มเหนียวเพราะผมเป็นเด็กหลังห้อง นะครับ คุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ได้คือแหมเพื่อนแต่ละคนนี่ big big ทั้งนั้น ไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะ หัวใจโตบ้างนะฮะมัม แข็งบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หลังๆเพื่อนปริญญาโทผมก็ทยอยตายไปทีละคนสองคน แต่สิ่งที่เราได้คือ network จริงไหมฮะ คือลูกค้าท่านเนี่ยเป็นคนท่านต้องพยายามหาลูกค้าเพิ่มให้เยอะๆวิธีการคือเราต้องพยายามหาคนทำยังไงให้มีคนชอบเราเขาเรียกว่าก่อนจะขายอะไรท่านต้องขายตัวเองให้ลูกค้าได้ก่อน เพราะถ้าลูกค้าไม่ชอบเราไม่ซื้อของเรา อย่าว่าจะซื้อครับ คุยยังไม่คุยครับ เดินผ่านหน้าร้านยังไม่ผ่านนะจริงหรือเปล่า บางคนเนี่ยซื้อของแบบไม่อยากได้ของแต่ชอบคนขายเป็นไหม ผมเนี่ยบ่อยผมบอกตรงนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมเนี่ยเป็นคนแพ้คนแก่ใครอยากแก่ให้เห็นนะผมรับไม่ได้นะครับ ในห้องนี้ดูเหมือนยังไม่สเปคดีนะ แหมมองไปคนละคนวูบๆเลยกูยังนะเว้ยอะไรเงี้ยนะครับที่ผมแพ้คนแก่นะเพราะผมมียายไงผมเป็นคนมียายเคยมีไหมครับ มีนะฮะผมมียายยายนี่แม่ของแม่ ผมมีแม่อยู่ประมาณคนหนึ่งนะครับ แล้วแม่ของแม่ก็เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ไม่ทันกันครับพอผมเริ่มโตเนี่ยยายก็เริ่มตายไม่ทันกัน ยายผมตายไปประมาณ 20 ปีแล้วอ่ะคิดถึงยายจังเลยหลังๆเห็นคนสูงอายุเนี่ยคิดถึงยายเป็นไหมมันเหมือนกับมันมีก็เรียกจุดอ่อนนะจุดอ่อนทำไมยายเลี้ยงเราฝั่งเดียวไม่ยอมให้เราอยู่เราเลี้ยงมั่งเนี่ยไม่ยุติธรรมเลยจริงไหม เห็นขอทานให้เป็นร้อยครับวันนั้นไปเดอะมอลล์บางกะปิ แหมยูเทิร์นกับเข้าห้างนึกออกไหมมันมีสะพานลอยอยู่มีคนแก่นั่งขายของโอ้โหผมขาวทั้งหัวเลย มีขันใบหนึ่งนะครับแล้วหน้าคล้ายๆยายผมอะยายผมอะไม่รู้เอ๊ะทำไมยายมานั่งแถวนี้วะเนี่ยตายไปนานแล้วยังมาขอทานได้ไงวะเนี่ยเราก็รถมันก็ติดไงมันก็วิ่งช้าก็โอ้โหชัดเลยครับใจนี่จี๊ดจี๊ดจี๊ดเอาไงดีวะเฮ้ยต้องช่วยไม่ได้เฮ้ยคนแก่น่าสงสารนี่มันแพ้ทางกันไหมถ้าแกเป็นคนขายนี่แกโอ้โหกินผมสบายเลยจริงไหมวันนั้นจะไปทานข้าวปราสาททองโภชนาอยู่ประตูน้ำพระอินทร์จะไปโคราชกับเพื่อน หิวข้าวบ่ายสองแวะซะหน่อยครับคนมันโล่งแล้วจอดรถเสร็จไปนั่งทานข้าวโอ้ร้านใหญ่นะของก็เยอะกินกินอยู่หันไปคนแก่เดินขายของในร้าน แล้ววันนั้นแก่ได้ที่มากแก่มาแต่ไกลเลยผมขาวหน้าย่นหน้าย่นนี่ทำเองไม่ได้นะมันต้องย่นจริงนึกออกไหมฮะนุ่งโจกระเบนใส่สายเดี่ยวอาศัยพานนะครับเป็นคอกระเช้าเอาตะกร้าขนมคล้องแขนเดินหลังค่อมขายของตามโต๊ะท่านเชื่อไหมผมหันไปเห็นยังไม่รู้ในตะกร้ามีอะไรผมซื้อ เห็นอำนาจคนขายไหมถ้าท่านขายตัวเองได้ลูกค้าได้เมื่อไหร่เนี่ยมันสะดวกสบาย ผมหันไปปั๊บผมซื้อไม่รู้มีอะไรซื้อหมดอ่ะเดินมาถึงโต๊ะผมยังไม่ได้เสนอขายเลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเสนอขายผมเสนอขอซื้อขายอะไรครับยายขายถั่วตอกกับถั่วทอดค่ะ ถุงเท่าไหร่ครับถุงละ20ค่ะเอามา4ถุงเลยครับได้ค่ะ ของลง เอาถั่วตัดถั่วทอดใส่ถุงนะผมก็แควกแบงค์ร้อยมารอถึงแกจะประมาณแปะอุดประมาณคุณยายได้แล้วล่ะแต่สมองยัง work อยู่เลยอ่ะพอแกแหงนไม่เห็นแบงค์ร้อยเท่านั้นแกพูดเลยครับเอาไป5ถุงไม่ดีเหรอเขาจะได้ไม่ต้องทอน แกคำนวณยังไง5ถุงแล้วว่าหอยายไปเลยครับผมให้ครับให้ฟรีไป20ได้ขนมมา4ถุงถั่วตัดถั่วทอดขนมในฝันไหมล่ะ อยากกินมากเลยถั่วตัดถั่วทอดเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับแต่ผมซื้อตั้ง4ถุงเสียฟรี20ร้านนั้นขนมเพียบเลยนะจะบอกให้จริงไหมฮะแต่ผมถ้าซื้อทำไมล่ะซื้อเยอะงี้เพื่ออะไรผมไม่ได้ซื้อถั่วตัดถั่วทอดผมซื้อคนขาย เห็นยัง ขอให้แก่มานะครับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ขายดิบขายดีขายง่ายขายได้อะไปสยามโอ้โหก็มีหลายเจ้านะสยามเนี่ยแก่ๆขายอะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยท็อฟฟี่บ้างนะเป็นไอ้อะไรไม้ถักเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออกอ่ะนั่งกับพื้นเนี่ยผมยังเคยไปดึงเสื่อแกหลบแดดให้เลยอ่ะคนก็มองเอ๊ะแก๊งเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยยังไงเนี่ย แต่เราก็ไม่สบายใจอ่ะเราได้ช่วยอ่ะแล้วก็ซื้อไปซื้อแล้วไว้ไหนก็ไม่รู้แต่เราอยากช่วยงั้นท่านต้องทำตัวให้ลูกค้าชอบถามแก่ทำไมผมแพ้อ่ะผมแพ้แก่ผมก็ซื้อไงถ้าเด็กเด็กผมไม่แพ้เด็กอ่ะอุดหนุนถุงอ่ะช่วยมันหน่อย ถ้าพิการเหรอครับพิการต้องเช็คก่อนพิการจริงป่ะเอาแขนไปซ่อนไม่โง่นะเว้ยต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะมานินทาเราลับหลังไม่ได้จริงไหมฮะถ้าผู้หญิงท้องเดินมาขายเนี่ยก็ต้องคุยกันก่อนไปทำอะไรมาถึงท้องเนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าตอบถูกใจก็ค่อยซื้อกันนึกออกไหมเป็นท่านได้จะตอบไงทำอะไรมาถึงท้องอ่ะนึกออกไหมฮะนะเสร็จแล้วเราก็ซื้อไปแต่คนแก่ไม่คุยเลยครับขายซื้อตลอดจริงป่ะเพราะฉะนั้นนี่คือการขายตัวเองให้ลูกค้าเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของคนที่ทำงานขายต้องทำให้เขารู้สึกใจเขาเปิดพอใจเขาเปิดรับเราเข้าไปสินค้าอยู่ในมือเรายังไงเขาก็รับจริงหรือเปล่าครับ วิธีการง่ายที่สุดของการเปิดใจลูกค้าทำให้ลูกค้าชอบเราก็คือ เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ทั่วโลกก็คือ ยี่ห้อ SMILE Smile พยายามทำหน้าแบบนี้ไว้ครับ นี่เห็นไหม ถึงเราไม่ใช่กำลังไม่ได้อยู่ในหน้าที่ต้องขายใครนะแต่ท่านทำหน้าเป็นแบบประชาสัมพันธ์น่ะหน้าแบบเนี้ย ไม่ได้ถึงขนาดเห็นสายไฟฟ้ายิ้มน้ำลายไหลย้อยย้อยอะไรขนาดนั้นเรื่องออกมาแต่หน้าเงี้ยหน้าคุยไหมล่ะ ถ้าเวลาท่านไปยืนรอรถเมย์อยู่ปั๊บเนี่ยเขายืนรอรถเมย์อยู่ปฏิกิริยาของเรามีสิทธิ์กำหนดคนไหม เห็นไหมสมมติรถเมย์มานี้ไหมเขายืนกัน5คนตรงเนี้ยเรายืนเงี้ยเสร็จแล้วหันไปยิ้มเขาเนี่ย เขาก็ <laughs> มีโอกาสคุยไหมเห็นไหมมันคือเรายิ้มไปเขาก็ต้องยิ้มกลับอยู่แล้วไม่เชื่อท่านไปยืนอยู่หน้าเขา5คนเนี่ยเขามองรถเมย์อยู่แต่เราไม่มองรถเมย์เรามองบนท้องฟ้าแล้วเหมือนเห็นอะไรสักอย่างถ้าลองทำงี้ดูทำ สักพักเราหันไปมอง5คนทำไงครับ มันก็มองมันก็ ไม่มีอะไรแต่มันก็มองตามเราเนี่ยฮะ สักพักมีอยู่คนทนไม่ได้มองอะไรเหรอเปล่าเลือดกำเดาไหล อาจจะตายคารถเมล์ได้นึกออกไหมครับ เห็นไหมทำไมนางงามต้องยิ้มครับมายืน3คนนั้นจำได้ไหมในยืนยิ้มเนี่ยเขายืน แข่งกันดูซิใครแน่กว่ากันนะครับใครยิ้มสวยสุดคนนั้นมีโอกาสครับแต่ก็ต้องตรงนี้ด้วยไหมตอบคำถามอันนี้คือหลังใบหน้าสวยมีอะไรอยู่เปล่าคือคำถาม แต่ว่าอย่างนักขายไม่ต้องยิ้มแบบนางงามนางงามต้องฝึกมายิ้มได้ไงยิ้ม5นาทีไม่เอาลงยิ้มได้ไงผมไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าลงยิ้ม5นาทีไม่เอาลงดูสิ เป็นไปไม่ได้ เนี่ยยืนเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วไม่เอาลงเลยทำได้ไง มันจะจืดลงจืดลงเข้าใจใช่ไหมฮะบางทีแอร์เป่าเหงือกติดอารมณ์ไม่ได้เนี่ยมีปัญหาหนักกว่าเดิมอีกจริงไหมฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะอกเราโอกาสขายทำไมเดินแบบไม่ยิ้มครับ เนี่ยเวลาเขาเดินแบบนี้จะเป็นลักษณะนี้สมมติแคทวอล์กใช่ไหมฮะสังเกตไหมเขาจะเดินแบบนี้เดินมาหน้าบึ้งๆมาหยุดเหมือนหาอะไรสักอย่าง ไม่เจอกลับนะครับ มันหาอะไรว่าเราก็อยากช่วยมึงหาเพื่อนมึงหาอะไรของมึงเนี่ยนะครับ มีชุดเดียวที่เดินแล้วยิ้มคืออะไรรู้ไหมฮะชุดอะไรครับ ชุดคิดออกไหม ชุดเดินแบบที่เดินแล้วยิ้มคือชุด เจ้าสาวว่ายน้ำไม่ยิ้มหรอก เนี่ยเขาโดนคนโดนเงี้ยว่ายน้ำถ้าชุดเจ้าสาวจะยิ้มเพราะเป็นชุดอะไรแห่งความสุข นะสุ่มไก่ต้นไม้ขึ้นต้องกอบนหัวอะไรนึกออกไหมเดินยิ้มพรามาเจเหมือนความรู้สึกขายออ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 กเนี่ย จะเป็นเจ้าสาวแล้วไงเห็นไหมขายออกแล้วอะใช่ไหมถ้าเดินใส่ชุดเจ้าสาวแล้ววิ่งมาเนี่ยเหมือนสินสอดไม่ครบ <laughs> หงุดหงิดอะไรนั่นนะใช่ไหม นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับนั่นคือการเปิดใจลูกค้าที่ง่ายที่สุดซึ่งทุกคนก็ยิ้มเป็นอยู่แล้วและเป็นภาษาสากลของโลกอินเดียแอฟริกานิสถานสิงคโปร์ยิ้มไม่ต้องแปลครับว่าคืออะไรยิ้มชาตินี้แปลว่าอะไรยิ้มชาตินี้แปลอะไรยิ้มคือมิตรภาพแห่งความสุขที่เราจะส่งมอบให้กับคนที่เป็นลูกค้า นักขายคืองานแห่งการมอบความสุขนะครับ สินค้าแต่ละตัวที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยก็ผ่านการคิดค้นมาอย่างหนักหนาสาหัสทั้งนักวิทยาศาสตร์ทั้งเภสัชกร ทั้งนัก อะไรอะที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร เขาคิดมาดีเรียบร้อย ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือเอาของดีสิ่งนั้นไปส่งมอบให้กับคนอื่น เพราะตัวสินค้าบางทีมันไปเองไม่ได้ ถ้ามันเดินไปตั๊กตั๊กตั๊กซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหมเงี้ยเราไม่ต้อง แต่สิ่งที่เราต้องไปก็คือเอาสิ่งดีไปมอบไปกับเขา คิดอย่างเงี้ยนั่งเอาโถเอ้ยทั้งวันน่ะนึกออกไหมไตรมาสต่อไปก็ฮัดเถอะเอ้ยก็นั่งอยู่เงี้ยไม่ต้องไปไหนแล้วไม่มีโอกาสขึ้น แต่ถ้าเรายินดีเขาสักวันเราจะเป็นเขา เพราะความดีเลียนแบบได้ ความร้ายท่านเลียนแบบชีวิตท่านจะตกต่ำไปในสุด จงปรับหัวใจนักขายให้เป็นหัวใจแห่งการให้และวันนั้นท่านจะอิ่มบุญครับ